สำหรับเมนูก็จะมีปลายอนนะพี่น้อง ผัก จะมีใบผักไส้เนาะแล้วก็ เขาฮ้องว่าผักหวานป่าเนาะพี่น้อง ใบตำลึง แล้วก็ ผัก แมงลักหรือว่าอีตูเนาะพี่น้อง น้ำส่วนประกอบก็จะมี น้ำหมักน้ำเต้าเนาะ ตอนนี้แส่วคำก็จะเอาปลาลงเนาะเมื่อหม้อฟดแล้วเนาะ จะมีอ่ายเนาะฟุ้งกลับคืนมาหา กล้องเนาะพี่น้องจะทำใส่ปลาลงไปแล้ว จะปล่อยปลาให้ มาหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้นยังค่อยจะใส่ หมักน้ำเนาะลงไป เมื่อหม้อฟดดีแล้วแส่วคำก็จะมาใส่ หมักน้ำเต้าแล้วเนาะพี่น้องว่าหมักลูกน้ำเนาะลงไป น้ำแกงของแส่วคำจะบ่ใส่หลายเนาะเพราะว่าอยู่ในลูกน้ำเต้านี่ก็จะมีน้ำอยู่อยู่แล้วเนาะฉะนั้นแส่วคำก็จะใส่ปะไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับ นี่ก็ได้แล้วเนาะหมักน้ำได้เราก็จะมาใส่ผักเนาะ ที่เราเตรียมไว้ ผักคือสิหลายกว่าหม้อแท้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เต็มอีกละ เต็มหม้ออะยะอีกละพี่น้อง ปลาข่อยสิบ่เปื่อยบ่น้อข่อยคนผักข่อยเนาะ ก็จะค่อยยกลงนะพี่น้อง แส่วคำก็จะค่อยๆเฮ็ดเพื่อบ่ให้ปลาอยู่ด้านลุ่มมันเปื่อยเนาะ เนาะ เราจะปะไปไว้ข้างๆ นี่ก็ใส่ผัก ตำลึงยอดตำลึงลงไปเลยนะพี่น้อง เนาะ จะก็จะคอยเอียงไปเนาะ บ่จักให้ปลาเปื่อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แน่ใจว่าจะเปื่อยบ่ เพราะว่า เน้นผักลงไปข้างๆนี่ข้างหนึ่งเนาะ ส่ำนี้ก็ได้แล้วเนาะพี่น้องสำหรับผักเรา จะบ่ให้ สุกจนเกินไปเนาะ พอดีมาดพอดีงามพอดีกินเนาะพี่น้อง เราก็จะได้ปลา เนาะ สักพักก็จะปิด ไฟแล้วเนาะ สำหรับเมนูนี้ ก็จะได้แกงปลา ยอน ใส่มัก